ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมพระอินทร์ โรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่น กรุงเทพมหานคร ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมกว่า สองในสาม เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับการพิจารณาร่างประกาศมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เรื่องแนวปฏิบัติในการจัดการเรียนการสอนภาคฤดูร้อน สำหรับนักศึกษาในภาคปกติ ระดับปริญญาตรี การพิจารณาร่างประกาศมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เรื่องหลักเกณฑ์ และวิธีการในการกำหนดผู้ทรงคุณวุฒิ เพื่อทำหน้าที่ประเมินคุณภาพผลงานทางวิชาการ ประเภทตำรา หรือหนังสือก่อนพิมพ์เผยแพร่การพิจารณาร่างประกาศมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เรื่องการเปลี่ยนแปลงปฏิทินการศึกษาในภาคพิเศษ การพิจารณาการประเมินผลการปฏิบัติราชการ ด้านคุณภาพและประสิทธิภาพของข้าราชการพลเรือน ในสถาบันอุดมศึกษา สายวิชาการและพนักงานในสถาบันอุดมศึกษาสายวิชาการ จากนั้นภายหลังเสร็จสิ้นการประชุม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัย ร่วมให้การต้อนรับดรกฤษณพงศ์กีรติกร นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในโอกาสเข้ารับฟังการนำเสนอผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมทั้งร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคณะผู้บริหาร และให้แนวคิดและแนวทางในการพัฒนามหาวิทยาลัย